สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ปรินเตอร์ ตัว HP laserjet P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ W รุ่นของ P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยนะครับจะเป็น P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการใช้สาย ยู เอส บี นะครับปริ้นนะครับธรรมดา อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็น P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ W สำหรับรุ่นที่เป็น W เนี่ยนะครับที่มี W ต่อท้ายเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้งาน ผ่านระบบ Wi-Fi ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะสั่งปริ้น ผ่าน ระบบ Access Point หรือระบบ Wi-Fi ได้นะครับ ขั้นตอนในการตั้งค่าเนี่ยนะครับจะต้อง ทำมีจะต้อง มีการทำการ setting นะครับการตั้งค่าการ config นะครับเพื่อให้ตัวของ printer นั้นเชื่อมต่อกับ Access Point นะครับตัวปล่อย Wi-Fi นะครับที่ที่ท่านใช้งานอยู่ร่วมกันก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับการติดตั้ง driver นั้นนะครับผมจะขอสาธิตดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการดาวน์โหลด driver นะครับมาเสียก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ การดับเบิลคลิกเนี่ยนะครับ ตัวไฟล์เนี่ยจะวิ่งไปอยู่นะครับ ยัง Drive C นะครับ นะฮะเมื่อดับเบิลคลิกนะครับในขณะนี้เนี่ยมันจะทำการคลายไฟล์นะครับออกมาและ ไปเก็บไว้ยัง นะครับ Drive C นะครับ แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่จะ ไม่ให้ไฟล์นั้นกระโดดนะครับไปเก็บยัง Drive C นะครับให้ทำดังต่อไปนี้นะครับคลิกขวาครับ จากนั้นหาโปรแกรมนะครับที่เป็น โปรแกรมสำหรับคลาย zip นะครับคลายไฟล์นะครับในที่นี้เป็นโปรแกรมชื่อ WinRAR นะครับผมใช้โปรแกรมนี้นะครับสำหรับคลายไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ นะทำการ extract นะครับ นะ ในขณะนี้ก็จะคลาย นะครับไฟล์นะครับ ไว้บริเวณที่ผมต้องการนะครับ เมื่อนะครับคลายไฟล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราคลายไฟล์ออกมานะครับ จากนั้น หานะครับหัวข้อที่ชื่อว่า HP Setup นะครับชื่อนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตอบ yes นะครับ เนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยนะครับผมเคยติดตั้ง driver เอาไว้แล้วนะครับมันก็เลยขึ้นหัวข้อสามหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ผมเกิด ผมกดตัวบนเนี่ยนะครับผมเลือก choice ด้านบนนะครับกด next ครับ กดเลือกนะครับซีรีส์ของ printer นะครับในที่นี้ซีรีส์ พี หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็เลือกตัวที่สองเนี่ยนะครับ ของเราเป็น W นะครับเลือกข้อหนึ่งนะครับกด next ครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเลือกนะครับในการ ติดตั้ง driver นะครับหัวข้อแรกก็จะเป็นการเลือกนะครับ การ config นะครับ การตั้งค่า ตัว printer นะครับสำหรับ ให้เชื่อมต่อกับตัว Access Point นะครับตัว Wi-Fi นะครับตัวที่สองเป็นการตั้งค่าเพื่อเชื่อมผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวที่สามจะเป็นการ connect นะครับ ตัว printer นะครับผ่าน โดยโดยที่ตัวเครื่อง printer นะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะซึ่งรายละเอียดจะเขียนบอกอยู่นะครับว่า ต้องการที่จะ ตั้งค่าครั้งแรกนะครับสำหรับ printer นะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi เนี่ยนะครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะตั้งค่าตัว printer ผ่าน Wi-Fi นะครับผมก็เลือกหัวข้อที่หนึ่งนะครับกด next ครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมขอแนะนำนะครับให้เลือกเป็นแบบ Advanced นะครับ เพราะมันจะง่ายสำหรับการ มองเห็นนะครับแล้วก็เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเชื่อมต่อตัว Wi-Fi หรือตัว Access Point ที่เราต้องการจริงๆนะครับ กดที่ Advanced นะครับ กด Next นะครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะปรากฏตัว Access Point นะครับบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดนะครับขึ้นมาให้เราดูนะครับ ถ้าเกิดนะครับว่าไม่ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับให้สังเกตนะครับอาจจะมีการติ๊กถูกในหัวข้อนี้อยู่นะครับ นะครับให้สังเกตดูให้ดีนะครับถ้าติ๊กอยู่นะครับให้ ติ๊กออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสามารถเห็นตัว Access Point นะครับในบริเวณที่ใกล้เคียงได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับที่ตัวปรินเตอร์นั้นเห็นนะครับในขณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกตัว Access Point ตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ที่เรานั้นต้องการนะครับ เมื่อเลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับกด Next ครับ ขณะนี้นะครับ ตัว ซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับให้เราใส่รหัสนะครับเราก็ใส่รหัสนะครับที่ตัว Access Point ได้ตั้งเอาไว้นะครับ จากนั้นกด Next ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถกด Print Test ได้นะครับในขณะนี้เนี่ยครับเราผ่านขั้นตอนของการ ติดตั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องนั้นเชื่อมต่อกับตัว Access Point นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง สามารถที่จะ ให้เครื่องอื่นนะครับที่เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเนี่ยนะครับสามารถเลือกหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับในการลง driver นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวปรินเตอร์ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง driver นะครับ และก็เป็นการ config นะครับตัว printer HP laserjet P หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ดับเบิลยู นะครับแบบละเอียดนะครับ เพื่อเป็นการ config ตัวเครื่องในครั้งแรกนะครับ มีเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ บางครั้งนะครับในการติดตั้ง เมื่อท่าน ติดตั้งนะครับไฟตัวเครื่องเนี่ยนะครับตัวตัวไฟของ Wi-Fi ก็อาจจะไม่สว่างนะครับ ก็ขอให้ท่านดำเนินการติดตั้ง อย่างเนี้ยไปก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ติดจริงๆนะครับ ให้ท่านลองกดนะครับ ต่อเนื่องประมาณ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูว่าไฟติดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วไฟ จะต้องติดนะครับ แต่ว่าแสดงสถานะว่าทำงานได้หรือเปล่านั้น จะต้องทำการติดตั้ง driver และทำอย่างที่ผมสาธิตมานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ